สวัสดีครับ Siripantawi นะครับ วันนี้กลับมาพบกับการสร้างบ้านจาก0ถึง100 อันนี้เป็นตอนที่
ครับ
2 แล้วนะครับ
อืม
ตอนแรกเราคุยกันเรื่องอะไรไปบ้าง
ก็เป็นขั้นตอนของการเข้ามาเจอเรามาคุยกับเราครับ
ก็คือลูกค้าเข้ามาใช่ไหม
ใช่
ก็ทำอะไรบ้าง ก็มีวางมัดจำ
แล้วก็มีการวางมัดจำกันมีการออกไปสำรวจหน้างานกัน
โอเคงั้นวันนี้เราก็จะดูต่อว่าแล้วเราทำอะไรกันต่อถูกไหมพอวางมัดจำเสร็จปุ๊บเราทำอะไรกันต่อ
ครับ ครับ ก็หลังจากวางมัดจำเสร็จก็ย้อนนิดนึงเนาะหลังจากวางมัดจำเสร็จเนี่ยแล้วก็ไปสำรวจหน้างานกันไปดูพื้นที่จริงไปดูเงื่อนไขต่างๆว่ามันทำอะไรได้บ้างที่หน้างานเอาข้อมูลชุดนี้กลับมาให้สถาปนิกเราเนี่ย มาประกอบการออกแบบด้วย
โอเค
ครับเพื่อลดความเสี่ยงต่างๆว่าหน้างานบางทีมันติดนั่นติดนี่ติดต้นไม้อะไรเงี้ย
เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปคุยกับ
ครับ
พี่อิง
ครับ
สถาปนิกของเรา
ใช่
ว่าเขาได้โจทย์มาเรียบร้อยแล้วเขาคิดยังไงบ้างแล้วเขาออกแบบไปกี่ครั้งอ่ะกว่าจะเสร็จอ่ะกว่าจะแบบ
ครับ
final กว่าจะลูกค้าจะโอเคนะ
ครับสนุกแน่นอนครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวผมไปคุยกับพี่อิง
<laughs> ครับผม
นะตามนี้โอเคขอบคุณมากพี่สาร
ครับ
โอเค ตอนนี้ผมอยู่กับพี่อิงแล้วนะครับ
ค่ะ
สถาปนิกของเรานะครับพี่อิง ทำงานกับ Siripantawi มากี่ปีแล้ว
สี่
4 ปีแล้วเนาะ
เข้าปีที่สี่แล้วค่ะ
ออกแบบบ้านมากี่หลังแล้ว
เป็น10หลังอยู่นะ
เกินไหมเกิน 10ไหมเกินนะโอเค
ได้หลังละเกิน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 
อ่ะหลังนี้เนี่ยคือบ้านราชพฤกษ์นะครับ
ค่ะ
ก็ เริ่มออกแบบก็เป็นอิงเลยเป็นคนออกแบบใช่ไหม step ก็คือเราออกแบบอะไรก่อนเวลาจะออกแบบบ้านหลังนึง
ใช่ใช่เป็นอีกเลย step แรกก็คือหลังจากทางพี่กุ้งเขาคุยรายละเอียดกับลูกค้าเสร็จอิงก็จะเข้าไปคุยดีกับลูกค้าเพื่อที่จะรับ
อืม อืม อืม
requirement ต่างๆมา
โอเคเดี๋ยวคอมเมนต์นั้นปกติอิงจะเก็บค่าอะไรบ้างอยากได้พื้นที่ใช้สอยเท่าไหร่
ว่า พื้นที่ใช้สอยเท่าไหร่พื้นที่
จำนวนชั้น
ห้องจำนวนชั้นห้อง
ห้องด้วย โอเค
อยากมีพื้นที่อะไรบ้าง
โอเคแบบห้องนอน
อ่าใช่ใช่ค่ะ
กี่ห้องมีห้องน้ำข้างในไหมคือถามละเอียดหมดเลย
ใช่ ใช่ใช่ค่ะก็คือจะถามหมดเลย
มี โอเคมีที่จอดรถไหมอะไรอย่างงี้คือถามหมด
ใช่ค่ะถามยันกระทั่ง activity เขาเผื่อแบบมีอะไรแนะนำเขาไป
ว่า แบบห้องพระต้องใหญ่แค่ไหนอะไรเงี้ยอาจจะมีแบบ
ใช่ใช่
hobby บางอย่างของเขาที่แบบว่าต้องการพิเศษบางคนก็อาจจะเป็นแบบกิจกรรมออกกำลังกายอะไรอย่างงี้ก็มีใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ ใช่ อือฮึใช่ค่ะ
ก็คือแล้วก็ต้อง ขอ reference เขาด้วยปกติเขาควรจะมี
ใช่
reference มาให้ว่าแบบเนี่ยอยากได้บ้านประมาณนี้
ก็จะเป็นสไตล์คร่าวๆ
สไตล์
ใช่สไตล์คร่าวๆว่าลูกค้าอยากได้ประมาณไหน
โอเค โอเคนี่คือสิ่งที่พี่อิงถามเขาโอเค
ใช่ค่ะ
คือเราได้โจทย์จากเขาเรียบร้อยใช่ไหมแล้วก็เราก็ไปสำรวจพื้นที่มาแล้วเราก็ได้ขนาดมาแล้ว
ค่ะ ใช่ ได้ขนาดมาแล้วก็
โอเค เริ่มวางอย่างแรกคือหนึ่ง
เริ่ม วางผัง
วางผัง
ผังบริเวณ
เรียกว่าวางแปลนวางผังเลยใช่ไหมผังก่อนเลย
ผังก็คือก็เหมือนเราเอาเป็นมาเพื่อดราฟว่าตามกฎหมายหรืออะไรต่างๆเนี่ยใช่
โอเควางผังบริเวณก่อน
ใช่ค่ะ
ดูระยะล่นเรียบร้อย
อ่าฮะ
ตั้งแต่ตอนนั้นเลยถูกไหมว่าควรจะห่างออกมาจาก
ใช่ใช่
ขอบเท่าไหร่
ใช่ค่ะ
เสร็จปุ๊บพอได้ผังมันก็เป็นผังคร่าวๆแหละเดี๋ยวขยับอีกทีนึง
อืมอืมใช่ค่ะเพราะว่าลูกค้าเนี่ยดับแรกไม่มีทางตายตัวแน่นอนแต่ว่าแค่จะบอกขอบเขตเฉยๆว่าประมาณไหน
ได้ผัง โอเค โอเค
ค่ะ
แต่อิงคำนวณมาแล้วว่าพื้นที่ใช้สอยที่เขาอยากได้เนี่ย
ต้องไม่เกินเท่านี้
บริเวณบ้านต้องเท่านี้แน่นอนเดี๋ยวพอสองชั้นก็แบบมันจะพอดีถูกไหม
ใช่
ตามที่เขาต้องการพอดี
ใช่ค่ะ
โอเคได้ผังเสร็จปุ๊บก็ไปทำแปลน
ใช่
โอเคขอดูแปลนเลยได้ไหม
คือผังกับแปลนเนี่ยก็คือมาพร้อมกันเพราะว่าเราต้องออกแบบแปลนในผังเพื่อให้ได้พื้นที่ที่มันเหมาะสม
เอาพร้อมกันเลย โอเค เพราะว่าห้องข้างในอะไรมันก็ต้องแบบ
ใช่ค่ะ
ได้ขนาดของสม
ใช่ค่ะ
มันจะมาพร้อมกันเลยเอาให้ขอดูดับแรกเลยนะ
ใช่มันจะ ได้ค่ะ
เปิดดับแรกเลยฮะดับแรกเนี่ยเป็นวันที่30เดือนมิถุนายน
อืม
อิงก็ได้โจทย์แล้วก็ไปคิดมาเรียบร้อยออกแบบ
ใช่ คิดมา
สร้างสรรค์เต็มที่
ค่ะ
ดึงนี่คือ
ดับแรก
ดับแรกนี่คือดับแรกเลยอันนี้คือสองชั้นเนาะ
สองชั้นค่ะ
แล้วสไตล์ล่ะสไตล์เขาบอกมาไหม
ดับแรกตอนแรกสไตล์บอกคร่าวๆค่ะให้ดูรูปคร่าวๆ
เขามีรูปมาให้
ใช่ แต่ส่วนใหญ่แล้วดับแรกเนี่ยจะไม่ได้อ้างอิงสไตล์ขนาดนั้น
โอเค
จะเป็นเรื่องของงานเป็นหลักเพราะว่ามันเป็นการอันนั้นก็เป็นการตกแต่ง
อ๋อ เอาแปลนก่อนเอาแปลนก่อนความสวยงามเดี๋ยวทีดีเห็นอีกทีนึงโอเค
ใช่ ใช่ใช่ค่ะอันนี้ก็คือจะจบที่แปลนก่อนว่าตำแหน่งห้องต่างๆเป็นยังไง
ลักษณะบ้านดูเป็นตัวยูนะเหมือนมีคอร์ดอยู่ตรงกลาง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะอันเนี้ยค่ะ
อันนี้ก็คือเป็นโจทย์ของเขาเลย
ใช่ โจทย์แรกของเขาเนี่ยเขาลักษณะคืออยากได้เป็นคอร์ดเป็นตัว U ตัว L ประมาณว่าอยากมีคอร์ดกลางไว้แบบใช้งานร่วมกันอะไรประมาณนี้
โอเค โอเค ซึ่งก็จะอยู่บริเวณนั้นคุณชี้ตรงนั้น
ใช่ค่ะ ก็จะเป็นบริเวณนี้ซึ่งอันเนี้ยค่ะอิงก็จะออกแบบให้เป็นตัว U
โอเค
ซึ่งเป็นตัว U ที่มีห้องนอนที่มันยื่นออกไปเพื่อตรงเนี้ยตรงช่วงทางเดินเนี่ยค่ะอันเนี้ยคือตั้งใจว่าอยากเสนอลูกค้าไปว่าให้แบบระหว่างช่วงทางเดินหรือว่าการเปลี่ยนผ่านการใช้สอยอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
ให้มี ความร่มเย็นเพราะว่าทิศทางลมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือจะเข้าจากทั้งส่วนนี้
อ๋อ ทางนู้นน่าจะหันทางทิศใต้แล้วก็หน้าบ้านเนี่ยหันทางทิศตะวันออกลมเนี่ยมันจะมาทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือกับทิศตะวันตกเฉียงใต้
ใช่ค่ะอันนี้ใต้ ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
มันก็จะแบบผ่านห้องนอนเขาด้วยมันก็จะรับลมพอดีเนาะ
อือหือ ใช่ค่ะ
อันนี้คิดไว้เรียบร้อย
ใช่ค่ะ
นี่
ประมาณนี้
โอเค
ซึ่งอันเนี้ยดับแรกเนี่ยก็โอเคลูกค้า
เสร็จปุ๊บส่งไปลูกค้า
ก็ชอบ โอเค
ชอบพูดได้ดีนะนี่มัน11ดาวเลยนะ
มีปิด <laughs> เขามีปรับเปลี่ยนในเรื่องของตำแหน่งต่างๆ
อ่ะโอเคอ่ะแต่เอาเป็นว่า
ใช่
draft แรกส่งไปเขาชอบ
ใช่ค่ะแต่ว่า
คอมเมนต์อะไรกลับมาบ้าง draft แรก
ใช่ อยากได้พื้นที่ใช้สอยให้มันไม่ไกลกันเกินไป
โอเคอันไหนมันไกลครับ
อาจจะเป็นตรงช่วงทางเดินเข้าห้องนอนเนี้ยค่ะ
คืออันนั้นคือห้องกินข้าว
ใช่ห้องกิน
กับห้องนอนมันไกลเกินไปอ่ะ
ใช่ใช่
โอ้ก็บ้านเขาใหญ่อ่ะ
<laughs> พื้นที่ใหญ่
เออพื้นที่ใหญ่ก็ต้องเดินหน่อยดิโอ้โห
ประมาณนั้นค่ะ
โอเค
ใช่แต่ทีเนี้ยก็คืออันเนี้ยอันดับแรกโอเคเพื่อที่เราจะได้รับรู้ว่าลูกค้าต้องการอะไรมากกว่า
เขาคอมเมนต์ที่นี่เลยเหรอ
ก็จะมีเรื่องของ
อ่ะคุณดู draft สองเลยอ่ะคุณดู draft สองเลยคุณดูว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลง
อ่ะ
draft สองเนี่ยพี่อิงก็แก้แปลนไปอย่างเดียวยังไม่ได้ขึ้น
ใช่
3D นะ
ใช่ค่ะ
โอเค
ด้านสองเนี่ย
draft สองเท่านี้นะวันที่13เดือน 7 เท่ากับว่าผ่านมา2อาทิตย์คุณส่ง
เดือน 7
draft สองแล้วโอเค draft สองคุณแก้อะไรบ้าง
ใช่ ใช่ค่ะ ด้านสองเนี่ยค่ะจะมีส่วนของตรงห้องชั้นสองตรงโถงตรงชั้นสอง
เออ
ระหว่าง double volume ตรงเนี้ยใช่
นี่ เดิม draft หนึ่งเป็นเหมือน double volume ไหม
เหมือนกันค่ะเหมือนกันแต่ว่าตรงเนี้ยจะมีพื้นที่ห้องที่เพิ่มเติมขึ้นไป
โอเคแล้วเหมือนกับว่าตรงนี้กั้นผนังอะไรสักอย่าง
ใช่ค่ะจะเป็นกั้นกระจกเป็นผนัง
อ๋อเขากลัวแอร์ออก
ใช่ประมาณนั้นค่ะ
เพราะว่าถ้ามันโล่งไปเลยเนี่ยเขาติดแอร์ชั้นหนึ่งเนี่ยมันจะพื้นที่มันจะโล่งเกินไป
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
อิงก็เลยดีไซน์ให้เพิ่มกระจกมาตรงนี้
ใช่ก็คือถ้าก็สามารถเปิดปิดได้โล่งๆนี่คือโถงเลยนี่ตรงนี้ใช่
บ้านชั้นหนึ่งเด็ก อันนี้โถงคือเข้าไปปุ๊บนี่มันจะแบบ
โอเลย
โอ้
โออาเลย <laughs> ใช่โออาเลย
นี่ใช้คำว่าโอ้เลย <laughs> โอ้เลยโอเค
ก็คือสูงถึงชั้นสองแล้วตรงนี้ก็ด้านข้างก็จะเป็นบันไดที่สามารถมองเข้ามาเห็นตรงโถงได้ค่ะ
โอเค
ตรงดับหนึ่งแล้วพอเป็นดับสองเนี่ยก็คือที่ปรับเปลี่ยนก็คือจะเป็นช่วงของทางเข้าของห้องนอน เจ้าของบ้านตรงเนี้ยอิงดีไซน์ใช่ค่ะตรงเนี้ยค่ะชั้นสองเนี่ยอิงดีไซน์ให้มีพื้นที่สำหรับพื้นที่ชั้นสองเหมือนอารมณ์
เดินเข้าตรงนี้
ลูกกับคุณแม่หรือว่าใช้พื้นที่ต่างกันเนี้ยค่ะก็คือให้มุมชั้นสองเนี่ย
มีห้องนั่งเล่นเพิ่มมา
มีห้องนั่งเล่นมีบาร์เล็ก
อันนี้เขาขอมาหรือเราคิดเอง
ๆรู้สึกว่าจะเป็นทางอิงเสนอไปใช่ค่ะ
อ๋อเพราะว่าพื้นที่มันไม่ได้ใช้อะไรเราก็เลยว่าเออเนี่ยตรงนี้มีสักโซนหนึ่ง
ใช่ค่ะ ใช่ใช่
เผื่อนั่งดูหนังนั่ง
ใช่ค่ะ
drink อะไรชั้นที่ชั้นสอง
ใช่ค่ะคืออันเนี้ยรู้สึกว่าจะมีอยากได้ห้องนั่งเล่นอยู่ด้านบน
อ๋อเขาบอกมา
ใช่แต่ว่าอิงอ่ะเพิ่มตัวบาร์ตรงนี้ไปให้เป็นเหมือนมุมกาแฟหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเค ไม่ต้องเดินลงไง
ใช่ใช่
พื้นที่ครัวอยู่ตรงนี้เลยสะดวกสบาย
ใช่ใช่ มอง take view คอร์ดกลางบ้านโอเคค่ะ
สวยงามเลยโอเคอันนี้ก็คือ draft สองเขาเป็นไง
ใช่ค่ะ
happy
ดับสอง
ชอบ
ก็ยัง happy อยู่แต่ก็ยังอยากมีความอยากแก้ปรับเปลี่ยน
ชอบ ขอแก้อีก เขาขอแก้เรื่องอะไร
ตรงเนี้ยค่ะจะมีจุดที่แตกต่างคือ
ที่จอดรถ
ที่จอดรถใช่ค่ะใช่
เมื่อกี้อยู่ฝั่งนี้ เขาขอย้าย
เขาขอย้ายเพราะว่าเรื่องของมุมทางเข้าบ้านคือเขาอยากให้โรงรถเนี่ยมาบังตัวแดด
อ๋อ
ใช่อันเนี้ยอิงก็เลยตอนแรกอิงเสนอไปว่าอันเนี้ยสามแบบ fix โรงรถไหมเพราะว่าจะได้ช่วยบังตรงจุดซึ่งตอนแรกดีไซน์ไว้ด้านหลังเนี่ยเป็นผนังทึบ
อ่า อ๋ออินเสนอไป โอเค
เพื่อไม่ให้มัน แสงเข้ามา
โอเคด้านนู้นเหมือนมีบ้านมีโรงงานสักอย่าง
มีค่ะมี
ฝั่งนู้น
ใช่ค่ะแล้วก็
เขาก็เอาเลยอยู่ฝั่งนี้
ใช่ฝั่งนี้เลย
โอเค
แล้วก็จะมีอันเนี้ยค่ะก็จะปรับในเรื่องของ
เอา flip เลย
fix
flip เลยเดิมห้องนอนอยู่ฝั่งนู้นนี่มาอยู่ฝั่งนี้เลย
ใช่ fix เลย ใช่ ใช่จากโซนพวก
อ๋อ
service ต่างๆห้องครัวอะไรอยู่ฝั่งนี้ก็คือ fix มาไว้
ทำไมถึง flip นะตอนนั้น
fix เพราะว่า
เขาขอหรือเราเสนอ
พอเริ่มทำแบบไปสักพักเนี่ยอีกจะเริ่มตกตะกอนเพิ่มขึ้นแล้วก็จะเสนอลูกค้าไปเพิ่มขึ้นว่าอ๋อ
flip ดีกว่า
fix ดีกว่าไหนๆก็จะ fix แล้วเพราะว่าโรงรถกับห้องครัวเนี่ยอิงแนะนำว่ามันควรจะไปทางเดียวกันใช่
ใกล้กันซื้อของเสร็จลงจอดรถปุ๊บ่เอาของเข้าได้เลยโอเค
ใช ใช่ค่ะไหนๆจะ fix แล้วก็ fix เลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งทางด้านเนี้ยเป็นทิศใต้ก็จะเป็นเรื่องของให้เป็นโซนของทาง service ต่างๆห้องครัวต่างๆให้รับแดดไป
โอเค
ใช่ค่ะแล้ว
นั่งเล่นก็ควรจะร่มๆโอเค
ใช่ค่ะประมาณนั้น แล้วก็ตัวเนี้ยคือพอ fix เสร็จก็รูปแบบตัวด้านหลังเนี่ยยังคงเหมือนเดิมอยู่
โอเค
ใกล้ๆกันอยู่
อันนี้คือ draft 3
ใช่ค่ะ
โอเคต่อไป อันนี้ draft 3ผ่านเขาขอแก้อะไรอีกไปดู draft 4ครับ draft 4ผ่านมาเดือนนึงเลยนะอันนี้มันเว้นนานมากเลยจาก draft 3 เมื่อกี้
จะมีใช่ค่ะมันจะมีช่วงที่ลูกค้า
มี
มีภารกิจไปต่างประเทศหรืออะไรเงี้ยค่ะมันจะมีช่วง
อ๋อโอเคก็เลยแบบเว้นไว้
ใช่ ใช่ค่ะ
อะไรขึ้นบ้างกับ draft 4
ดับสี่ที่เห็นหลักๆคือ ความเป็นตัวยูด้านหลังหายไป
หายไปแล้ว
ใช่
ใครเอาออก
เป็นลูกค้า
อ๋อเขาสรุปว่าเขาไม่เอา
คือ ใช่คือถ้าดับเมื่อกี้ค่ะเราจะเห็นว่าตัวห้องนอนที่จากดับแรกๆมาเนี่ยจะมีห้องข้างบนเยอะ
อืม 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 อ่า
อาจจะมีส่วนนั่งเล่นอะไรเพิ่มเติมอะไรเงี้ยค่ะพอตอนเนี้ยพอมาที่สี่เนี่ยก็คือมุมด้านหลังเขามีแผนว่าเขาอยากให้เป็นสวนต่างๆแบบว่าพื้นที่ข้างหลังยังเหลือเยอะอยู่แล้วก็ตัวพื้นที่ในบ้านเนี่ยเขาอยากให้วิธีการเดินทางเดินของเขาเนี่ยไม่ได้ไกลกันมาก
อ๋อ อ๋อ ก็เลยไม่เอาตัว U แล้ว
ใช่กลายเป็นยูเป็น L หน้าแทน
เป็น L เอาไป
เป็น L แค่ด้านหน้า
L ที่จอดรถไง
ใช่ค่ะ
ตัวอาคารก็เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าธรรมดาอย่างนี้พื้นที่ใช้สอยเพิ่มขึ้นไหม
ใช่ค่ะอ่ะ
เหมือนเอา U ออกเอา
เออ
O ออกแล้วมันมาเติมให้เต็มเนี่ย
ค่ะ
draft 3เนี่ยเดิมพื้นที่ใช้สอย
2 4 11
240 พอเปลี่ยนเป็น draft 4เอาตัว U ออกเติมไปปุ๊บ
ใช่ ขึ้นมานิดหน่อย
245ขึ้น 5ตารางเมตร
ใช่ ตรงเนี้ยค่ะก็จะมีตัวโซนด้านหน้าเนี่ยค่ะจะไม่ได้มีการปรับอะไรมาก
ครับ โอเค
แต่จะไปปรับตรงโซนเชื่อมของตัวห้องด้านหลัง
ห้องกินข้าวห้องนอนก็จะอยู่ใกล้กันหมดเลย
ใช่ห้องกินข้าวห้องนอน ใช่ค่ะ
โอเค
ก็คือจะมีตอนนี้ก็คือจะเห็นได้ว่าด้านหลังเนี่ยจะเป็น ทางเดียวกันเลยก็คือเปิดเดินเข้าไปห้องครัวห้องอาหารปุ๊บก็จะมีห้องครัวแยกออกไปซึ่งโซนตรงห้องอาหารเนี่ยก็สามารถ take view ตรงนี้ได้เต็มที่เลย
อืมอืม
และตรงนี้ก็จะมีมุมนั่งเล่นสำหรับในห้องนี้อีกนิดนึงค่ะ
อืม
แล้วก็ทางด้านขวาก็จะเห็นว่าจะมีห้องนอนสำหรับ ของคนด้านหลังชั้นหนึ่งใช่ค่ะแล้วก็ด้านซ้ายเนี่ยก็จะเดินขึ้นไปที่ชั้นสอง
ชั้นหนึ่ง โอเค ตอนนี้ห้องนั่งเล่นก็มีห้องนะ
ใช่เป็นห้องใหญ่ค่ะ
โอ้ เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย
ใช่ค่ะไปดูที่ชั้นสองนิดนึง
ดูชั้นสองฮะอันนี้เขาอยู่กันกี่คนนะเจ้าของบ้านมีภรรยามีลูก
ประมาณ ภรรยาลูก
โอเคแล้วก็เหมือนมีคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายอ่ะที่อายุสูงอายุอยู่
ค่ะ อยู่ที่ใช่อยู่ที่ชั้นหนึ่งค่ะ ทำห้องเผื่อไว้ให้ท่าน
โอเค
ค่ะ แล้วก็
นี่มันดูแบบ
อันนี้
compact มากแล้วดูชิดกันแล้ว
อ่ะ ใช่ดูชิดกันซึ่งทำให้ห้องด้านหลังเนี่ยค่ะ รับ take view โซนสวนด้านหลัง
สวยๆเลย
สวยๆเลยเป็น pattern เดียวกันเพราะว่าอันเนี้ยอันแผนของเขาก็
โอเค
มีว่าใช่ทำสวนอยู่แล้ว
จะทำสวนอยู่แล้ว โอเค
ซึ่งโซนด้านหน้าเนี่ยจะไม่ได้แตกต่างกันเลยจะไปปรับที่โซนด้านหลังซะส่วนใหญ่
โอเค โอเค
ค่ะ
โอเคนี่ draft 4ผ่านนะครับ
โอเค ค่ะ
ลูกค้า happy พอเราไม่เอาตัว
happy ค่ะ
U แล้วกลับเป็น compact แบบนี้เรียบร้อยสี่เหลี่ยม
ใช่ ซึ่งด้านนี้จะเป็น draft ที่แปลนค่อนข้างนิ่งแล้ว
นิ่งแล้ว
นิ่งแล้วใช่
โอเคอันนี้เป็นเวอร์ชัน5แล้ว draft ที่5ที่คุณส่งให้เขา
draft ห้า draft ห้าเนี้ยค่ะจะมีในเรื่องของตำแหน่งหน้าต่างอะไรเล็กน้อย ปรับให้เขาดูค่ะ
ที่ปรับ ตัว layout เหมือนเดิมหมด
ใช่ layout จะยังเหมือนเดิมอยู่
draft นี้คุณขึ้น 3D ยัง
ยังค่ะ อันนี้คือแก้ไขพวกหน้าต่างอะไรแล้วก็มีคุยเล็กน้อยอ่ะ
แล้วเขาก็โอเคเอาตามนี้เลย
ใช่ค่ะ
เราก็บอกว่าขั้นตอนต่อไปนะครับขึ้น 3D
ขึ้น 3D ค่ะ
ขึ้น 3D ทีนี้จะเห็นแล้วหน้าตาเป็นยังไง
จะเป็นดับ ใช่ค่ะ
โอเคเอาไปครับแปลนไม่ได้ปรับแล้ว
เป็นไม่ได้ปรับแล้วค่ะ
คุณไปขึ้น 3D อย่างเดียวอันนี้โอเคมาลงมาดูฮะนี
ใช่ค่ะ โอเค
่
ตัวนี้ค่ะ
คือ สไตล์มาจากไหนเนี่ย
รูปแบบของตัวบ้านเนี่ยจะ
ส่งมาเล็บ
ใช่ลูกค้า ref ส่งมา
โอเคโอเค
ซึ่งอิงก็จะมาแกะว่าโอเค ส่วนไหนที่จะมาใช้กับในเป็นแบบบ้านของเรา
อันนี้เราเรียกว่ามันเป็นสไตล์อะไร
เป็นคลาสสิกค่ะ
คลาสสิกนะโอเคมันก็จะหลังคาเป็น
ใช่ คลาสสิก ปัญญา
ปัญญาแล้วก็จะมีบัว
ใช่
ที่เห็นตัดกันชัดนะ
ให้เห็นง่ายๆชัดๆอ่า
สีขาว ตัดกับดำโหจะเป็น modern หน่อยถูกไหมโอเค
เทา ใช่ค่ะใช่ตัวเนี้ยค่ะก็
แต่โดยรวมก็จะเป็นคลาสสิก
ใช่คลาสสิก ref ที่เราส่งมาเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของตัวที่เป็นรูปแบบบ้านตรงโถงหน้าบ้าน
หรูหรา
ที่จะต้องดู ยิ่งใหญ่หน่อย
โอเคก็ดูยิ่งใหญ่เลยก็ดูยิ่งใหญ่ดูเสา
ค่ะ ใช่ใช่ใช่
คือเดินเข้าไปมันก็ยิ่งใหญ่ด้วยเพราะมันเป็น double volume ไง
double volume ใช่รูปแบบของตัว ภายนอกอ่ะ จะไม่ได้ติดอะไรมากแต่ว่าจะมีส่วนที่คอมเมนต์มาในเรื่องของ
โอเค โอเคก็คือเราส่งอันนี้ไปปุ๊บเขาคอมเมนต์กลับคอมเมนต์ว่า
หน้าต่าง ใช่ค่ะ หน้าต่างเนี่ยเขาอันนี้คือต้องบอกว่าเป็นหน้าต่างแบบที่เป็นใกล้เคียงกับมาตรฐานของเรา
มาตรฐานของเราจะเป็นขนาดประมาณนี้
ใช่ ประมาณนี้แต่ว่าอันนี้เขาก็จะเพิ่มอิงก็จะเพิ่มช่องแสงเสนอลูกค้าไปข้างล่างเพราะว่าอยากให้มีความสูง
โอเค
มากขึ้นค่ะ
เพราะว่าเรื่องของหน้าต่างเนี่ยมาตรฐานของบริษัทเรามีอยู่ว่าไซส์ควรจะเป็นประมาณเท่าไหร่เลยแต่ถ้ามีการปรับขนาดเนี่ยมันจะต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มซึ่งลูกค้ารับทราบตั้งแต่แรกอยู่แล้วเขาขอปรับ
ใช่ใช่ประมาณเท่าไหร่ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
โอเค
ไปดูที่ด้านหลังนิดนึงตรงโซนด้านหลังเนี่ยค่ะก็ หน้าตัวหน้าต่างเนี่ยจะลักษณะใกล้กันก็คือเดี๋ยวจะมีแก้ในเรื่องของหน้าต่าง
โอเคโอเค
รูปแบบตรงโซนด้านหลัง
คืออิงอาศัยตามมาตรฐานเรา
ใช่ค่ะ
นี่จริงๆก็ถือว่าเยอะมากนะหน้าต่างเยอะ
อ่า ใช่ค่ะแต่ว่าอันนี้ก็มีคุยกับลูกค้าเบื้องต้นแล้วว่าจะเพิ่มความสูงหน้าต่าง
โล่งมาก โอเค
ไปบ้างค่ะแต่ว่ายังเป็นกรอบเหลี่ยมปกติ
โอเค
ใช่ค่ะแล้วก็ตรงระเบียงด้านหลังอันนี้ก็ดีไซน์ตรงระเบียง
คือถ้าทำตามไซส์ของมาตรฐานบริษัทเราเลยมันจะไม่หรูหราไม่สอดคล้องกับสไตล์บ้านที่มันใหญ่แบบนี้อิงก็เลยแบบขอปรับให้กับลูกค้าเจ้านี้โดยเฉพาะ
มันจะ ใช่ ใช่ค่ะใช่ ใช่ ใช่ซึ่งลูกค้าก็โอเคใช่
ถูกไหมเพื่อขอความสูงขึ้นหน่อยนะ
ใช่ค่ะ
โอเค
โอเค
เอาไม่ติดครับเพื่อความ พึงพอใจของลูกค้าเป็นหลัก
ใช่แต่ลูกค้าโอเคก็พอแล้ว
โอเค ไปครับดับ7
<laughs> นับเจ็ดเนี่ยค่ะก็คือ
ว้าว
อยากได้หน้าต่างโค้งเพราะว่า reference ที่เขาส่งมาเนี่ยค่ะก็คือเขามองว่า
บ้านเขาต้องโค้ง
อยากได้อยากได้โค้งๆเราก็เลยเติมโค้งๆไปให้จากตอนแรกหน้าต่างเหลี่ยมแล้วก็เปลี่ยนหน้าต่างโค้งมีช่องแสงเพิ่ม
จัดเลย โอเค แต่จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มนิดหน่อย
ใช่ใช่มีให้ใส่เพิ่มนิดหน่อย
โอเค หรือก็เพิ่มบัวมีเหมือนมีเพิ่มบัว
แล้วก็ ใช่เพิ่มบัวเพิ่มราวกันตก
นี่ราว
ราวกันตกแบบหลอกๆใช่ค่ะ
อ๋อ เป็นเวลาที่แปะไว้อย่างนี้แต่ตรงนี้ราวจริง
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมเพราะตรงนี้เป็นระเบียง
ใช่ใช่ค่ะ
โอ้สวยมากสวยมาก
อ่ะอันเนี้ยก็ในตอนที่ดีไซน์ก็มองว่าด้านล่างเนี่ยอิงอยากให้มีความแตกต่างกันอยู่แบบเหลี่ยมผสมกับโค้ง
โอเค
ค่ะ
จังหวะนี้ interior มา
ใช่
พี่เขามี
ทาง
interior เข้ามา
ใช่ทางมีทางทีม
ที่ draft นี้
interior เข้ามา
หายไปเลยทีนี้แกไปทำ
<laughs>
interior กันมา
เข้าใช่
กลับมาทีอิงก็เลยมากลับมาได้ draft 8 กดเลยฮะ
ดับ
ดึง
อ่า
ก็จะมีการปรับตามที่พี่
ใช่
interior เขา
ใช่
ขอมาถูกไหม
ใช่ค่ะ ส่วนหลักๆของทางพี่ interior เนี่ยก็คือเขาจะมีเรื่องของตำแหน่งในห้องน้ำหน้าต่างบางจุดอะไรเงี้ยค่ะที่เพิ่มเติมขึ้นมาขยายช่วงห้องนิดหน่อย
โอเค เพราะฉะนั้นถ้าเราจะสร้างบ้านแล้วมั่นใจว่าจะ
ประมาณนั้น
built-in แน่ๆเนี่ยจริงๆ
อืม
interior เข้ามาตั้งแต่ตอนแรกนี่ดีมาก
ใช่ค่ะดีมากเลยเพราะว่า
แต่ถ้าไม่ได้เข้ามาตอนแรกก็ไม่เป็นไรมาเข้าตอนที่ทำงานสถาปัตย์ก็ได้
อ่าค่ะ
เพื่อมาดูเรื่องของตำแหน่งปลั๊กส่วนใหญ่จะมีปัญหาเรื่องตำแหน่งปลั๊กใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
โอเคอ่ะขอดู 3D หน่อยฮะคะแนนมีปรับหน้าต่าง
โอเค ใช่ตอนเนี้ยก็คือทำให้ตรงโซนด้านบนด้านล่างทั้งหลังเลยแล้วจะเป็นโค้งทั้งหมด
โอเค เหมือนกัน โค้งหมดโอเคราวเร็วนี่คุณปรับแล้วเมื่อกี้แรกมันยาว
ใช่ใช่ค่ะอันนี้ก็คือโค้งเป็นหน้าต่างมุมโค้งทั้งหมดค่ะ
โอเคสวยงาม
ใช่ตามแบบที่ลูกค้าอยากได้
happy แล้วลูกค้า happy แล้วเซ็นเลยไหมเซ็นเลยไหม
happy แล้ว เกือบแล้วอีกนิดนึง <laughs> รออีกนิดนึง
ยังอีกรับ 9ครับได้อะไรครับ
อันนี้ก็คือไปดูที่ 3D ค่ะ
ทีดี
อันเนี้ยลูกค้ามีความประสงค์
อันนี้
ใช่อยากจะขอดูแบบว่าถ้าใส่
facade
facade ด้านหน้าเพื่อกันฝนกันแดดเล็กน้อยเนี่ยจะเป็นยังไง
ใส่มาปั๊บ
ปั๊บตามที่เขาคิดไว้เนี่ยมันจะโอเคไหม
โอเคปั๊บไปต่อเลยฮะดับ10ไหม
ใช่ อันเนี้ยค่ะก็ ติดนิดนึงอยากดูตามเรื่องของสี
เฮ้ยดูดีขึ้นนะ
มันเข้ากับ
อันนี้คือเปลี่ยนเป็นสีดำ
ใช่มันเข้ากับตัว
ตัวหน้าต่าง
หน้าต่างกรอบดำเรา
เออสวยสวยสวยอยู่สวยอยู่แต่นี่คือดับ10 จบเขาโอเคเขาก็ไปคิดมาต่อเออเขาจะแก้อะไรอีก
อ่าใช่ ใช่ค่ะ
ล่วงเลยไปถึงดับที่ 11
11 ค่ะ
โอเคอันนี้คุณแก้อะไร
อันนี้ค่ะก็จะมีตรงอันนี้แก้ปรับไปเพิ่มด้านข้าง
ดับที่ 11 อ๋อ
ค่ะก็จะมีส่วนของช่องชาร์ปตำแหน่งที่จะเดินท่ออันนี้จะมีคุยเรื่องงานระบบเล็กน้อย
โอเค โอเค
ก็เลยปรับให้เขา
วิศวกรเขาจะเข้ามา
ใช่ใช่ค่ะ
อินโวตรงนี้ด้วยเกี่ยวข้องด้วยว่า
ใช่ใช่ค่ะ
เดี๋ยวช่องชาร์จต้องอย่างนี้อย่างนี้นะ
ใช่ค่ะ
ก็เลยมีการปรับ
อือหือแล้วก็
จนถึง final แล้ว
ใช่อันนี้คือจริงๆอ่ะช่วงนี้ <laughs> แทนแทนแทน
แทน แทนแทน final
ไฮแดนตัวนี้ค่ะ
นี่ไปแล้ว facade
ปราสาทไปแล้วเพราะว่า
โอเค
มันจะบังตรงช่วงด้านบนมันทำให้ข้างบนตรงเนี้ย จากตอนแรกที่เราตั้งใจว่าให้มันดู
โปร่ง
โปร่งๆมันก็จะดูไม่โปร่ง
เอาออก แล้วผมว่าออกสวย
ใช่ค่ะ
มันได้โชว์โคมไฟระยะ <laughs> เวลาเปิดไฟกลางคืนนะ
ใช่ใช่ ใช่ค่ะอ่า
สวยเลย จบเรียบร้อย
ตัว ใช่
มีมุมอื่นให้ดูไหมอันนี้ด้านหน้า
อ่า มี ลองขยับ
มีด้านข้างนะครับเอาก็คือวางแอร์ไว้เรียบร้อยว่ามันจะอยู่ตรงนี้เนี่ยช่องชาร์จ
อ่า ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
โอเคงานระบบอยู่ด้านข้าง
ตำแหน่งแอร์ของแต่ละห้องจะอยู่ตรงไหนแขวนไว้ที่ไหนอะไรเงี้ยค่ะอันนี้ก็จะได้เห็นมุมด้านข้างว่า
โอเค
เวลา พวกงานระบบต่างๆเข้ามาเนี่ยมันอาจจะมีแบบเพิ่มเติม ไม่สวยบ้างอะไรอย่างงี้
เยี่ยมมาก สิริเวลารวมครับดับสุดท้าย final ที่ลูกค้า happy นี่คือด้านหลัง
ใช่ค่ะอันนี้คือด้านหลัง
โดยปกตินะครับเฉลี่ยบ้านหลังหนึ่งเนี่ยจะขั้นตอนพวกนี้ทั้งแปลนทั้ง
อืม
3D เนี่ยจะใช้เวลาประมาณ 2-3 เดือน
ใช่
คือจริงๆเราตั้งกติกาว่าไม่เกิน 2 เดือนจะปรับกี่ครั้งก็ได้โดยมากเราก็ยืดหยุ่นแหละ
ใช่ ใช่ อืม
รวมถึงพี่คนนี้
ใช่ค่ะ
เราก็ไม่ติดอะไร
ใช่ค่ะ
ก็ขอแค่ คุณชอบที่สุดเถอะ
ใช่ใช่ขอแค่ลูกค้า happy เรื่องของแบบของเราเราโอเค
โอเคตามนี้
ค่ะ
ขอบคุณมากครับพี่อิงขั้นตอนต่อไปพอแบบเสร็จเรียบร้อยก็เขาทำอะไรกันต่อ
ค่ะ ก็จะเซ็นสัญญา
เป็นสัญญาก็จะเป็นวันที่ลูกค้าเข้ามากันพวกเราก็เตรียมเอกสารสัญญานะแล้วก็ให้เขาเตรียมเอกสารเพื่อที่จะเตรียมไปยื่นขออนุญาตต่อเลยนะในลำดับต่อไป
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ อือหือ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวตอนหน้านะครับเราจะพูดถึงการที่เราจะเอา พวกนี้ไปเขียนออกมาเป็น เรียกว่าพิมพ์เขียวอะเป็นใบขออนุญาตนะครับ
แบบขออนุญาต ค่ะ
ทุกหน้าเลยถูกไหมแล้วก็ไปยื่นขออนุญาตกัน
ใช่
รวมถึงเอกสารต่างๆที่เราต้องใช้นะครับกับการขออนุญาตต้องใช้อะไรบ้าง การไปพูดคุยกับทั้งเขตทางเทศบาลเนี่ยติดต่อยังไงนะครับรายการของเราก็คือสร้างบ้านจาก0ถึง100นะครับในตอนหน้านะครับฝากติดตามด้วยสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ Siripantawi Sharing You The Finest Home Experience แบ่งปันประสบการณ์ดีๆให้กับบ้านของคุณครับสวัสดีครับ